ไทยอ่ะแปลว่าไตไตโหงพูดไทย engagement คนกัมพูชาให้คนไทยมาด่า
มึงรู้ไหมถึงมึงจะอยากด่าให้กูเจ็บอะแต่กูไม่เจ็บหรอก เพราะอย่างน้อยอะนะ มึงรู้ไหมว่าคำว่าไทยแลนด์อะดังไปทั่วโลก ไม่ว่าจะสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างใคร ๆก็ต้องการคำว่าไทยอะหมายถึงมีคนเอา มีชื่อเสียง มีคุณค่า แล้วไม่ต้องทำตัวไปประจบประแจงคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่ได้ เพราะว่าดังไปทั่วโลกขนาดมึงยังอยากจะใส่ชุดไทยของกูเลย แล้วเลิกได้เลิกนะไอการที่อยากได้ชุดไทยไปเป็นของตัวเองอะใส่ของเขาแล้วก็ไม่ยอมให้เครดิตเขาอะอยากได้มากอยากได้จนตัวสั่นใส่ไปนู่นใส่ไปนี่กูเห็นใส่ไปประจบประแจงประเทศนั้นประเทศนี้โอ้โหขอความช่วยเหลือจากโน้นคนนั้นคนนี้มึงอะทะเลาะกับเพื่อนรอบบ้านไปหมดแต่นู่นข้ามแห่ไปจีนนู่นไปขอความช่วยเหลือจากจีน ไปประจบประแจงประเทศจีนเพราะว่าเพื่อนบ้านไม่มีใครเอามึงเขารู้สันดานที่แท้จริงของมึงไงอีกเขมรแล้วจะบอกให้นะว่ามึงต้องไปเรียนหนังสือมาใหม่ด้วยเขาไม่ได้อ่านว่า engagement ค่ะ
Engagement engagement.
เขาอ่านว่า engagement engagement ควายเผือกเออบ้านมึงนี่มันสมควรจะสร้างโรงเรียนเพิ่มจริงๆนะไม่ใช่รณรงค์แต่ให้ทุกคนใส่ชุดไทยอ่ะ